สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ก็ ตื่นเช้ากันมาเพื่อนๆทำอะไรกันครับ ก็สำหรับผมนะครับ อ่า วันๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ ต้องป้อนน้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับนะ อ่ะ เป็นไง จัมโบ้ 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 ร้องแล้วนะครับนะ น้องร้องนะครับ ไม่ได้ร้องแบบ กลัวนะครับ ร้องหิวนะครับ ตอนนี้นะ น้องร้องหิวแล้ว ให้เขาร้องไปนะครับนะ ให้เขาร้องไป ร้องหิวไป เดี๋ยวผมก็จะ น้องกินเก่งนะครับ เดี๋ยวผมจะชงสองช้อนเลยนะครับนะ สองช้อนนี้นะครับ สองช้อนนี้ อาจจะ อาจจะครึ่งหนึ่งก็ได้ อ่ะ ครึ่งหนึ่งนะ น้องกินเยอะครับ น้องกินเยอะ สลิง สลิงใช้ง่ายกว่า อ่า ไส้ไก่นะครับ แต่ไส้ไก่นี่เมื่อก่อนผมใช้ไส้ไก่นะครับ ไส้ไก่ผมป้อนไม่ถนัด แต่ผมป้อนสลิงถนัดกว่านะครับนะ ผมว่าใช้สลิงดีกว่าไส้ไก่นะ ง่ายกว่า แต่บางคนถ้าเป็นทางร้านขายนกนะครับ เขาจะ อ่า ดูดไส้ไก่ปั๊บ เขาก็ยัด ยัดเข้าไป อ่า ในกระเพาะเขาเลยนะครับ ในกระเพาะนกนะครับ แต่ว่าก็ถือ ถือว่าเซียนดีนะครับ เขาใช้เวลา อ่า ป้อนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เสร็จ ปูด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 นะครับ แต่ของเรา เราไม่ถนัดไส้ไก่นะครับ เราไม่ถนัดไส้ไก่เราก็ป้อนสลิงก็ได้ หรือป้อนกับช้อนก็ได้ แต่ถ้า ถ้าป้อนกับช้อนนี่ก็จะเลอะหน่อยนะ เลอะอยู่ ผมเคยป้อนละ แต่สำหรับผมใช้สลิงดีกว่า ง่ายดี อืม น้องกินเยอะนะครับ น้องกินเยอะ วันนี้เช้านี้ก็มาพูดคุย เกี่ยวกับ ลูกป้อน ลิงเน็ตทั่วไปนะครับนะ ความรู้ทั่วไปนะครับ ก็ จากลูกป้อนก็กลายเป็นขนคลุมแล้วนะครับ จากขนคลุมก็ทีนี้เขาเรียกว่า อืม อะไรอะ หัดแทะแล้วครับ วัยหัดแทะนะครับนะ จากลูกป้อนก็ ขนคลุม จากขนคลุม ขนคลุมก็คือวัยหัดแทะนะครับนะ เรียกวัยหัดแทะก็ได้นะครับนะ ขนคลุมแล้ว ขนคลุมแล้วเราก็ต้องเตรียมอาหาร นะครับ เตรียมอาหารให้เขานะครับ ที่เขาสามารถแทะได้นะครับ เห็นไหมอาหารไข่ เขาหิวมากเขาจะแทะแล้วนะครับนะเห็นไหม นี่ครับ เขาแทะแล้วเขาหิวนะครับนะ ถือว่าเราไม่มีเวลาเราไป ข้างนอก หรือเราไปทำงานนะครับ เอาอาหารไข่นะครับ แทะให้เขานะครับ ทิ้งไว้เขานะครับ ให้เขาได้ฝึกแทะไปในตัวนะครับ แต่ช่วงนี้อาหารลูกป้อนเราก็ยังไม่ขาดนะครับนะ ปกติธรรมชาตินกเขาจะขาดเองนะครับ อาหารลูกป้อนแต่ เราป้อนสม่ำเสมอได้ก็ดีนะครับนะ ให้เขาได้เชื่อง กับเรานะครับ น้องร้องครับน้องร้องน้องร้องหิวนะครับตอนนี้ หิวเหรอลูกหิวอะครับ หิวเหรอ ครับร้องมา ให้น้องร้องออกมานะครับร้องขอร้องหิวเยอะๆนะครับเขาจะได้เปล่งเสียงในลำคอ เขาจะได้แบบ มีโอกาสที่จะได้พูดได้เก่งๆนะครับนะให้เขาเปล่งเสียงออกมานะครับเปล่งเสียงออกมาร้องออกมานะครับ แต่บางตัวนก ร้องไม่เสียงดังก็ถือว่าเป็นนกที่เชื่องอยู่ระดับหนึ่งนะครับนะ แต่บางตัวคือร้องร้องดังมาก ดังจนแบบ อันนั้นคือแบบ ร้องกลัวนะครับนะร้องกลัวนะ แต่ถ้าร้องแบบพอประมาณร้องแบบ อ่า ร้องหิวนี่คือแบบนะ ถือว่าเป็นนกเชื่องหน่อยๆนะครับ โอเค คู่นะครับ อ่า เช้านี้มี น้องๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับถามว่าน้องมุด น้องมุดจะมีโอกาส จะเชื่องไหมนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เมื่อเช้านี้ อ่า มีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับถามว่า น้องมุดสามารถมีโอกาสเชื่องไหมครับก็ พยายามนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับพยายาม พยายามเล่นกับน้องนะครับพยายามเล่นกับน้องนะครับ พยายาม ลูบนะครับลูบเล่นนะลูบแบบนี้นะครับลูบแล้วก็เล่นกับน้องนะครับให้เขา อ่ารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขานะครับนะไอ้นี่คือเคล็ดลับนะครับนะ แต่ถ้าถือว่ายังมุดอีกเล่นแล้วเท่าไหร่ก็ยังมุดก็มีโอกาสที่ไม่ค่อยเชื่องแล้วนะแต่เรามีวิธีที่ ให้เขาเชื่องได้นะครับก็คือพยายามลูบแบบนี้นะครับลูบแล้วก็เล่นกับเขาแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับคือ อ่าตอบคำถามน้องคนนั้นไปนะครับนะ อ่ะมาลูกไป กินเก่งนะครับกินเก่งนะตัวนี้นะกินเก่งครับ เฉยๆนะลูก อ่ะเฉยๆครับเฉยๆครับ อ่ะ กินเก่งนะกินเก่ง อ่ะ ฮัลโหล อืม กินเก่งครับกินเก่งตัวนี้อยู่เฉยๆนะลูกเออโอ้จัมโบ้ จัมโบ้ครับ จัมโบ้ จัมโบ้ เชื่องนะครับตัวนี้เชื่องแล้วนะครับนะเชื่องมากเลย อ่ะ อืมจัมโบ้ ครับ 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 นี่ก็ เหมือนเดิมครับปกตินะครับทุกทุกวันนะครับก็ตื่นเช้ามาก็จะป้อนอาหารให้ลูกป้อนนะครับลูกลูกป้อนลูกสุดที่รักนะครับ ลิงเน็ตนะครับนะ ตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และน้องๆถามมาว่าพี่ป้อนช่วงเวลาไหนกี่วันต่อมื้อนะครับก็ ผมตอบนะครับ ป้อนสองวันต่อมื้อนะครับสองวันต่อมื้อนะครับ เวลาเวลาเก้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกา นะครับรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองก็คือ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับนะ ก็เป็นเวลาสองรอบนะครับของผมนะ แต่ผมไม่ทราบว่า เพื่อนๆป้อนกันวันละกี่มื้อนะครับเพราะว่าอยู่ที่นกบางตัวนะครับอยู่ที่นกบางตัว นกบางตัวกิน น้อยมากนะครับน้อยมากก็ มีโอกาสที่จะป้อนได้สามมื้อถึงสี่มื้อต่อวันก็มีนะครับนะ บางตัวนะครับบางตัวกินแค่ เจ็ดซีซี แปดซีซีก็อิ่มแล้วนะครับบางตัวนะครับแต่กับผมนี่คือกิน สองหลอดสามหลอดสี่หลอดเลยนะครับคือหลอดละแปดซีซีนะครับนะก็อยู่ที่นกบางตัวนะครับความแข็งแรงหรืออความใหญ่ของนกนะครับนะนกแต่ละตัวแต่ละ ไซส์ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวตัวใหญ่นะครับบางตัวก็ตัวเล็กอ่านะครับ ตัวเล็กก็ รับอาหารน้อยหน่อยนะครับนะรับอาหารน้อยหน่อยตัวใหญ่ก็จะรับอาหารเยอะหน่อยนะครับนะ อ่ะหันหน้านี่ลูกหันหน้านี่ อ่ะคุยกับเขานะครับคุยกับเขา ผมไม่ได้ฝึกป้อนสักทีเลย ไม่ได้ฝึกเรียกสักทีเลยจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้ อ่ะนั่งนิ่งลูก ตัวนี้จะเป็นตัวที่นิ่งมากนะครับนะนกตัวนี้นิ่งมาก เชื่องมากนะครับนะ ส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมนะครับผมก็ จดไว้หมดนะครับจดไว้แต่ผมจะมาตอบผมจะ เอ่อ จะมาตอบแบบนี้ให้นะครับนะก็คือเวลาป้อนอาหารนก ลูกนกแคะแทะเองอายุกี่เดือนนะครับอันนี้ ลูกนกแคะอายุตอนกี่เดือน ก็ความรู้ทั่วไปก็ ความรู้ที่ผมได้รับมาหรือประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับนกจะหัดแทะ หรือจะเลิกกินลูกป้อนประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนสามเดือนน้องก็จะไม่กินลูกป้อนเราแล้วนะครับนะ อ่าเพราะว่าเหตุผลทำไมก็คือหนึ่ง น้องจะทำให้ตัวเองเบาน้ำหนักลดลงนะครับก็คือไม่อยากให้ตัวเองอ้วนนะครับนะอ่าก็เลยต้อง ทำให้ตัวเองเบาลงเพื่อที่ตัวเองจะได้บินนะครับเหมือนเหมือนนกธรรมชาตินะครับก็คือเป็นธรรมชาติของเขานะครับนะก็คือเป็นวัยกำลังหัดบินนะครับเขาถึงไม่กินลูกป้อนของเรานะครับ อ่าเขาจะแบบ อืมจะหยุดไปเองเลยนะครับป้อนก็คือเขาไม่รับแล้วนะครับนะแต่นกบางตัวแต่บางตัวก็รับได้นิดๆหน่อยๆนะครับนะแต่บางตัวก็คือปฏิเสธไม่กินเลย เขาก็จะ เราก็ต้องเตรียมมิเล็ดนะครับเขาเรียกว่าอ่ามิเล็ดนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับนะ อันนี้นะครับเป็นเมล็ดมิเล็ดเมล็ดนะครับเมล็ดนะครับอ่านี่ครับนะก็หาซื้ออาหารได้อาหารร้านนกทั่วไปนะครับนะมีเล็ดเขาเรียกว่ามีเล็ดนะครับ มีหลายแบบนะครับนะมีหลายราคานะครับบางทีก็จะผสม เมล็ดต่างๆนะครับธัญพืชหลายอย่างรวมกันก็มีก็กินได้เหมือนกันนะครับนะ มีเล็ดนะครับ ก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับ มีอีกคำถามหนึ่ง อ่าเดี๋ยวป้อนให้น้องก่อน ก็มีอีกหลายหลายคำถามนะครับที่ ต้องมาตอบให้กับ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับนะ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้กระแสนกแก้วริงเน็ตนะครับ มาแรงนะครับนาแรงนะครับนะเพราะว่าทำไมเหรอครับเพราะว่า นก นกแก้วริงเน็ตสามารถพูดได้นะครับพูดได้นะครับนะพูดได้คนถึงนิยมเลี้ยงกันนะครับแล้วก็ ลูกป้อนริงเน็ตเขียวนะครับ ที่หาได้มากที่สุดแล้วก็ ได้เยอะในช่วง อะไรมีนาเมษานะครับช่วงมีนาเมษานี้นกจะออกมาเยอะมากนะครับมีนาเมษานะครับเป็นช่วงของนกนะครับที่จะออกมาเยอะมากนะครับ อ่า ถ้าใครสนใจก็ลองไปเดินตลาดนัดจตุจักรแล้วก็ตาม ตามเพจ เฟซบุ๊ก นะครับนะก็ตอนนี้เขาขายกันเยอะมากเลยนะครับนกแก้วริงเน็ตนะครับลูกป้อน ลูกป้อนเขียวนะครับนะแต่ถ้าเป็นสีอื่นนะครับเป็นสีอื่นสีสูงสีม่วงสีเหลืองสีขาวนะครับ จะแพงหน่อยนะครับราคานะครับนะราคาแพงหน่อยเพราะว่า ต้องใช้เวลาเป็นแรมปีนะครับถึงจะได้นกสักหนึ่งตัวหนึ่งคอกนะครับนะก็ ต้องขุนกันแล้วก็ ต้องเลี้ยงกันอย่างดีเลยนะครับถึงจะได้ลูกสักหนึ่งตัวให้มานะครับนะก่อนที่จะได้เป็นสีแต่ละสีนะนะครับคนเพาะเขาก็เข้าใจเขาครับกว่าจะเพาะได้แต่ละตัวนะครับต้องใช้เวลานะครับนะ อืมแต่นกสีเขียวลูกป้อนริงเน็ตนี้ ค่อนข้างที่ราคาที่ถูกนะครับเพราะว่าเป็นสีพื้นๆนะครับเป็นสีพื้นๆนะครับ อ่าสีพื้นๆแต่ก็สวยดีนะครับถ้าเป็นตัวผู้ก็สวยนะครับนะก็ เอ่อ พูดได้นะครับนะนกแก้วพูดได้นะครับ ก็ลองไป search ในคลิป ใน YouTube ต่างๆนะครับนกแก้วพูดได้นกแก้วริงเน็ตพูดได้ก็จะพูดเก่งมากนะครับนะ นกแก้วพื้นๆสีเขียวๆก็ก็พูดได้เหมือนกันพูดเก่งนะครับนะ ก็ พยายามนะครับพยายามหัดหัดคุยกับเขานะครับแล้วก็ฝึกเขานะครับนะอ่าก็ เขาก็จะคุยกับ อ่านะ ช่วงนี้นกออกมาเยอะมากเลยนะครับ มีนาเมษาเนี่ยนก นก นกแก้วริงเน็ตออกมาเยอะมากนะครับ ออกมาเยอะนะครับ เป็นช่วงของเขานะครับนะ ถ้าเลยจากเดือนเมษายนนี้แล้วก็ปลายปลายเดือนเมษายนนี้ก็จะน้อยลงแล้วนะ น้อยลงแล้วทีนี้นะ ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อช่วงนี้นะครับนะ เป็นฤดูของนกเขานะครับนะ หรือถ้าไม่ทันปีนี้ก็ปีหน้านะครับ ก็ ถ้า อยู่ในช่วงเดือนมีนาต้นเดือนมีนาแล้วนะ เตรียม เตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมเงินไว้รอเลยนะครับนะ นกจะออกมาเยอะมากนะครับนะ แล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกนะ ริงเน็ต ริงเน็ตเขียวนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ก็เตรียมเงินกันไว้ ส่วนที่ใครอยากได้นะครับ นี่ของผมเชื่องมาก จัมโบ้ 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 เป็นนกที่นิ่งมากนะครับ เป็นนกนิ่งมาก นิ่งมาก แต่ถ้าเป็นบางตัวไม่นิ่งแบบนี้เลยนะครับนะ อ่า นะ มา ข้อดีข้อเสียของนกแก้วริงเน็ตนะครับนะ อันนี้ คือจะมาบอกให้กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับ ได้รับฟังนะครับ ข้อดีข้อเสียของนกแก้วริงเน็ต ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือนกแก้วเป็นนกแก้วที่น่ารักนะครับ นกแก้วริงเน็ตเป็นนกแก้วที่น่ารักนะครับ ที่เพื่อนๆหรือ ทุกคนไทยที่ชอบเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตก็คือข้อดีของเขาก็คือ เป็นนกแก้วที่น่ารัก ถ้าเลี้ยงให้ดีก็คือเชื่องนะครับนะ แล้วก็เขาสามารถพูดได้นะครับนะ สามารถพูดได้แล้วก็แก้เหงาพวกเราได้นะครับนะ อ่า พูดได้ เชื่อ ถ้าเลี้ยงให้ดีก็จะเชื่องอยู่นะครับ ติดคนนะครับนะ แต่ถ้า บางบ้านนะครับ บางบ้าน เลี้ยงไม่เก่งหรือว่าไม่มีเวลาให้เขานะครับ เขาก็อาจจะ ไม่ค่อยเชื่องสักเท่าไหร่นะครับนะ แต่คือแบบไม่มีเวลาให้เขาก็เขาก็ค่อนข้างที่เชื่องน้อยหน่อยนะครับนะ ข้อเสียก็คือ นะครับ ก็ ก็มีบ้างนะครับ ถ้าโตมาแล้วก็จะห่วงตัวนะครับนะ นกแก้วก็จะห่วงตัวนะฮะ บางตัวก็ให้จับ บางตัวก็ห่วงนะครับ ก็เล่นได้เป็นบางช่วงบางเวลานะครับ แต่เขาก็ห่วงตัวนะครับนะ ก็เป็นธรรมชาติของนกนะครับ นกแก้วทั่วไปนะครับ ก็คือมีการห่วงตัวบ้าง จะห่วงตัวมาก ห่วงตัวน้อยกันแล้วแต่บางตัวเหมือนกันนะครับ บางตัวก็เล่นได้ บางตัวก็เล่นได้นิดหน่อยนะครับนะ นิสัยนะครับ นิสัยนกแก้วริงเน็ตก็เหมือนกับคนเลยนะครับ บางทีถ้าอยู่ในช่วงที่เขาอารมณ์ไม่ดีนะครับ เราก็ ไปจับไปเล่นมากเขาก็จะหงุดหงิดนะครับนะ เขาก็จะมีบ้าง กัดบ้างอะไรบ้าง แต่บางตัวถ้าเขาเชื่องจริงๆเขา เอ่อ เขาก็ไม่กัดนะครับ เขาก็แค่ เอ่อ ให้รู้ว่าแงบๆนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ก็ ลองศึกษาจากคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับนะ ว่าตัวนี้โตมาจะเป็นยังไงนะครับนะ โตมาจะเป็นยังไง ก็ แต่ถ้าพูดถึงก็ นกผมก็ค่อนข้างที่จะเริ่มจะกินน้อยแล้วนะครับนะ เริ่มกินน้อยแล้วแต่ว่าผมก็พยายามป้อนให้น้องทีนิดทีนิดนะ เริ่มกินน้อยละ เพราะว่าเขาใกล้ที่จะบินได้แล้วเขาเลยแบบค่อนข้างที่กินน้อยนะครับ แต่ก็ แต่แค่เขาก็ยังกินอยู่นะอ่ะยังกินอยู่ กินน้อยอยู่นะ ช่วงนี้กินน้อย กินน้อยละ กินน้อยลงนะครับ เขาจะเตรียมบินแล้วนะครับ เตรียมที่จะเข้าสู่วัยแทะ วัยแทะเสร็จก็จะเข้าสู่ การบินนะครับ เตรียมบินได้แล้วนะครับนะ นกแก้วริงเน็ตนะครับ อันนี้ บี เอฟ ซี ถามมาอีกนะครับว่านกแก้วริงเน็ตพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ ตามที่ศึกษามาแล้วก็ตามที่ประสบการณ์มาแล้วก็อ่านจากในกลุ่มนะครับนะ ก็นกแก้วริงเน็ตสามารถพูดได้ ตอนอายุหกเดือนขึ้นไปนะครับนะ บี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ สามารถเลี้ยงนกริงเน็ตพูดได้ตอนอายุหกเดือนนะครับ หกเดือน หกเดือนฝึกพูดนะครับ พูดได้นิดหน่อย เลี้ยงไปนานๆหนึ่งปีนะครับ เขาก็จะเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้น จะพูดชัดขึ้นนะครับ ก็สรุปหกเดือนขึ้นไปนกก็พูดได้นะครับนะ อ่า นกพูดได้ตอนอายุหกเดือนนะครับ อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยนะครับ พยายามพูด พยายาม เล่นกับเขานะครับ นกถึงจะได้คุยเก่งๆนะครับ ก็วันนี้ มาตอบข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องๆนะครับ ผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับ ก็ มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบใต้ คำใต้คลิปไว้นะครับนะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ วันนี้สวัสดีครับ